สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน และลูกหลานของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง วันนี้จะนำธรรมะของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง มาเผยแผ่ และเพื่อระลึกถึงคุณบารมีของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง เบื้องต้นเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ทุกท่าน น้อม ระลึกถึงบารมี พระพุทธเจ้าสมเด็จองค์ปฐม จนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บารมีพระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมทั้งหลายและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ตลอดจนครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆต่อกันมา มีหลวงปู่พระครูเทพโลกอุดร หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ตลอดจนหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเป็นที่สุด ได้โปรดครอบวิมาน คุ้มครองทุกท่านให้มีความสวัสดิมงคลชัย ต่อไป โปรดรับฟัง ธรรมะของหลวงพ่อด้วยกันเถิด
ใหญ่มาก เฉพาะพระรูปหน้าตัก4 ศอก อานิสงส์ขนาดไหนก็อาตมาก็ไม่ทราบเหมือนกัน ความจริงบาลีไม่ได้บอกว่าพระเล็กพระใหญ่อานิสงส์เท่ากันนั้นไม่เท่าใช่ไหม พระเล็กก็พระ พระใหญ่ก็พระ1 นิ้วก็รูปพระพุทธเจ้า20 วาก็รูปพระพุทธเจ้าก็ไม่ทราบขนาดไม่ทราบอานิสงส์ ตอนนี้ท่านมากำหนดเองว่าการชำระหนี้สงฆ์ถ้าใช้พระพุทธรูป4 ศอกถือพระประธานมาตรฐานนี่ใช้ได้ แต่ต่อมาเมื่อคุณหญิงบุญช่วยจะตาย ไปเยี่ยมท่านแล้วก็เวลาเข้าห้องพัก ก็นั่งนึกว่าคนนี้ถ้าตายแล้วจะไปไหน นั่นเราต้องดูก่อนไอ้ตายน่ะตายกันแน่ถ้าตายแล้วจะไปสวรรค์ไปนรกไปพรหมนิพพานก็ว่ากันไป คนตั้งใจบุญหนักพอเห็นว่าคนนี้ตายจะไปไหนเห็นพระพุทธเจ้าท่านมาหน้าตักของสัก4 วา ไม่ใช่เป็นรูปพุทธเป็นพระพุทธเจ้าเลย ใสมากแล้วก็สวยแสงสว่างมาก แล้วก็มือนิ้วชี้ไปที่หนังสือ หนังสือเขียนว่าพระชำระหนี้สงฆ์เขาสร้างแล้ว ไอ้เราก็แต่ท่านก็ชี้เฉยๆประมาณสัก5 นาที ท่านเฉยเราก็ต้องเฉยเหมือนกัน พระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าไม่พูดเนี่ยเราก็พูดไม่ออกเหมือนกันด้วยความเคารพ พอท่านหายไปท้าวมหาราชก็ปรากฏองค์แทน จึงถามท้าวเวสสุวรรณว่าที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ที่หนังสือว่าพระชำระหนี้สงฆ์เขาสร้างแล้วหมายความยังไง ท้าวเวสสุวรรณท่านก็เลยตอบว่าพระชำระหนี้สงฆ์พระพุทธรูปหน้าตักแต่4 ศอกขึ้นไป ถ้าทำแล้วตัดกรรมที่เป็นอกุศลเก่าทั้งหมด คือบาปเก่าๆที่เราทำมาแล้วไม่สามารถจะนำลงอบายภูมิได้ต่อไปคล้ายพระโสดาบัน ทั้งนี้เว้นไว้แต่เราจะทำใหม่ ในการบรรนั้น มาทำที่วัดนี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ประกาศบอกว่า เงินนี่ไปใช้3 อย่างคือสังฆทานวิหารทานและธรรมทาน พอครั้งที่สามบอกไม่ได้ต้องเพิ่มอีกอันหนึ่งคือสร้างพุทธรูป และพุทธรูปที่สร้างต่อไปนี้หน้าตักไม่มีน้อยกว่า4 ศอกฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทตั้งใจตามนี้นะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นาสังติโม พมมาสมะเทวา เทวาสา วายันติ มาสมะเทวา เทวา วายันติโม มหาปุญโญมหาลาโภ วายันติโม เทวาภวะติ โอ สามหาปุณโมพุทธายะ เทวาทังโยเวลาโอมานาวิราหิสาเวลาตาสิเวลาตาสาเวลาหิโม โอ ทัสสะมานินามะโพธะสัพพะโห สังปติสามิ โอ เยนามา มหาเว สังติโม มหาเทวาสัพเพยาคาปลายันติ มหาเทวาอภินาภาภวันตุเม มหาปุญญมหาลาภภวันตุเม เทวาติ มาหาเทวาโม ทายะ สามอติสามยุ เป็นมาหาหาเด มาสันติโน มาสมหาเทวาสัพเพยาขาปวันนันติ มาสมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม เทวาบุหาติ เทวามหาอุทโนพุทธายะ พุทธาโยพุทธโหนายังพุทธหิสาพุทธมาติพุทธมาสาพุทธอิโย พุทธสามานิมานะพุทธศาสนาโห สามอติสามยุ เป็นมาหาหาเด